โอ้โหเอ็มนะครับผมที่ผมบอก ตะโกล่านะครับตอนนี้ที่ผมมาครับ โอ้ชันนิดหน่อยครับตรงนี้ ไปไหนกันเนี่ย กูอุตส่าห์เชื่อพี่โจ๊กมาทางนี้ ขึ้นมาแล้วเอ๊ะตกคุณเบา ชิวๆสบายสบายนะจะไปเลยจะขึ้นแล้วเหรอครับ จะกลับแล้ว ต้องมาผู้ plan ทริปนี้มานะตอนนี้เดินได้ครับ อันนี้เขาก็ทำฝายดีนะครับน่ากินหรืออะไรกันเบาๆ ทำไมน้องงูไม่ขยับเลยนี่งูปลอมบาดมือไปจับพี่ แปดออกแน่นอนพี่รอบนี้แล้วเดี๋ยวพี่ไปตีเลขอื่นต่อ เป็นหินทำเป็นเหมือนเจดีย์คล้ายๆแต่ก็ไม่ทำบุญกันที่บอกไปนะครับก็คือพระที่นี่เขาก็จะมีการ ไปกินบ้าง โอ้โหได้เลยครับ อันนี้เรียกว่าอะไรครับเจ๊ โอเค โอ้เรียบร้อย
Are you ready to go? How are you doing? How are you doing?
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมีนัดกับน้องๆนะครับ ที่กำลัง รวมตัวกันกับ YouTube ตั้ง 5 ช่องเนี่ยวันนี้น้องเขาจะพาไปเราไปเที่ยวนะครับ แต่ว่าที่ที่เราจะไปวันนี้ ยังเป็นความลับอยู่นะเพราะว่าน้องคนที่นำนะครับเขาบอกว่า มันเป็นพื้นที่ลับนะครับ มันจะเป็นจุดที่เรียกได้ว่า สุดตะวันตก ใกล้กับตัวเมืองราชบุรีบ้านผม แต่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองราชบุรีครับ นั่น มันจะคือที่ไหนกันเนี่ยนะครับ ก็เลยต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวทริปนี้น่าจะต้องสนุกอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมาเดินทางไปกับ น้องๆนะครับยูทูบเบอร์อีกตั้ง 5 ช่องนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ 5 ช่องเนี่ยแล้วเราก็จะออกเดินทางไปในเส้นทางที่ น่าจะเป็นแบบ ติดใกล้ๆกับชายแดนเลยทีเดียวเชียวนะครับโหทริปนี้เป็นไงน่าจะต้องสนุกอย่างแน่นอนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวความสนุกของเพื่อนๆแต่ละช่องแล้วก็แนะนำตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นการ ให้เพื่อนๆรู้จัก channel ใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็เป็น channel ที่มีคุณภาพทุกช่องเลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราออกเดินทางวันนี้ก็ 5:30นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปที่จุดนัดหมายกันก่อนที่ปั๊มน้ำมันปตท. นู่นเนี่ยแถวก็เรียกว่าเขาแก่นจันทร์ราชบุรีนะครับโอ้โหไกลมากครับโอเคเดี๋ยวเรา คนแรกที่เราต้องเจอกับน้องเมธก่อนนะครับ เมธขับน้องอาเป็นเวฟนะครับ ก็รู้จักกันชุดที่ผม ไปหาน้องแน็กนะครับ ที่ผมเอาเวฟไปเหมือนกันก็เลยรู้จักกันโอเค เดี๋ยว ออกเดินทางครับผมเช้านี้กับการเดินทางทริปน้ำตกแห่งความลับครับผมเย้ โอ้เช้ามากเลย โอเคเจอน้องเมธแล้วนะครับ พร้อมยังจ๊ะ เฮ้ยพร้อมยัง โอเคครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็อากาศดีครับรอดฝนแน่นอนเพราะว่าเห็นเมฆแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกับภาคตะวันตกบ้านเราครับผม ไป ก็ทุกครั้งที่ออกทริปนะเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของชีวิตของผู้คนนะครับที่อยู่ใน บ้านผมนะครับแล้วก็เป็นแบบที่เขายังเพิ่งเริ่มต้นในการทำงานตอนเช้าๆนะครับเพราะตี 5เนี่ยจริงๆราชบุรีบ้านผมนี่คือทุกคนตื่นหมดแล้วนะครับก็คือเขาก็จะค่อนข้างจะตื่นกันไวแล้วก็เห็นไหม คือมาทำธุรกิจขายของเป็นตลาดเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะอันนี้ผมก็คนราชบุรีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมาใครที่ชอบจังหวัดที่แบบ ท่องเที่ยวแบบ เงียบๆสบายๆนะครับไม่ค่อยวุ่นวายก็แนะนำจังหวัดบ้านผมเลยนะครับก็ ไม่มีอะไรคือจะเน้นเป็นการพักผ่อนนะครับมาที่เมืองนี้จะค่อนข้างที่จะสงบนะครับ เนี่ย คือทุกคนก็ลุกมาทำงานกันแล้วนะเขาก็ออกมาบางทีก็มานั่งหาร้านกาแฟนะครับนี่ก็เป็นแบบกลุ่มจักรยานก็ออกมาซ้อมนะครับ โล่งเลยครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยววันนี้มืดแล้วถ่ายอะไรก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวพบกันในเส้นทางครับผมจ้า ตอนนี้ก็เราเจอกับพี่น้องเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันนะตอนนี้พระอาทิตย์มาแล้วสุดยอดนะครับนี่มากันวันนี้มัน 7-8 คันนะครับ พี่โจ๊กอยู่นู่นนะครับแล้วก็มาครบกันทุกคนเลยนะโอเคเดี๋ยวจะเดินทางไปสวนผึ้งตอนนี้เส้นทางก็มืดๆเดี๋ยวเจอตอนสว่างๆที่สวนผึ้งน่าจะโอเคกว่านี้นะครับโอเคเราเดินทางกันครับผม เราทุกคนก็เตรียมออกเดินทางแล้วนะครับอากาศสดใสไวทีนมากเลยวันนี้ เราให้น้องๆออกเดินทางไปพร้อมๆกันครับผมไปเลย ไป Let's go นะครับเดี๋ยวจะไปกันเส้นห้วยไผ่นะครับ ไม่ได้เอาน้องฮู้ออกมาขี่นานแล้วเหมือนกันนะ ตั้งแต่กลับจาก ที่ไกลๆนี่นะรถจอดนิ่งเลยนะครับผมไม่ค่อยได้เอาไปใช้นะส่วนใหญ่ผมจะใช้น้องวานมากกว่านะวานวิ่งได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าไอ้วานเท่าเนี่ยเวฟประวานเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ง่ายน้ำหนักเบานะครับแล้วก็คือมันคล่องตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะแต่จริงๆฮู้เองก็ไม่ได้เปลืองนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าโอ้โหกว่าจะเข็นออกมาจากที่จอดที่บ้าน มันก็เริ่มท้อใจนะครับค่อนข้างที่จะ ลำบากก็เลยเน้นมาทางเจ้าเวฟมากกว่าครับแต่ว่าพอออกทางไกลอย่างนี้เนี่ยวานมันนุ่มครับมันนุ่มๆนิ่มๆขับสบายพลังเหลือๆนะครับวิ่งทางดำนี่ สุดยอดเลยนะครับเฮ้ไปเดินทางกันเช้าวันนี้ครับ สวนผึ้ง ไม่ใช่สวนผึ้งติดตะวันตกแต่เรายังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคเดินทางครับผม เราก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 คัน นะครับเดี๋ยวมีทั้งหมด9คันนะทริปนี้เยอะอยู่นะเนี่ยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็อีกนิดนึงนะขยับมาจากตัวเมืองประมาณสัก20 โลนะครับก็เห็นภาพมี พระนะครับใส่บาตรตอนเช้านะครับชีวิตแบบ feel slow life นะครับต่างจังหวัดนะครับโอเคโอ้โหดูตอนนี้ดิครับเพื่อนๆ พระอาทิตย์ตอนนี้อยู่ด้านหลังเรานะเพราะว่าเราอยู่ราชบุรีนะวิ่งกลับไปทางตะวันตกพระอาทิตย์มันสะท้อนเป็นสีทองเลยครับอันนี้ไม่ได้โม้ ก็สวยอะนะครับแล้วเส้นทางตอนนี้ก็คือเส้นห้วยไผ่นะครับ ก็จะเป็นถนนสวนกัน2เลนนะครับแล้วก็ถนนดีมากนะครับแล้วก็ออกเดินทางก็เช้าๆอย่างนี้อากาศก็เย็นๆนะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยวิวข้างหน้าเราจะเห็นเทือกเขา นะครับนี่คือเส้นถนนเก่าที่จะไปสวนผึ้งนะคือใครที่มาจากกรุงเทพบางคนถ้ามาเส้นพระราม2เนี่ยจะเลือกเส้นนี้ในการเข้าไปที่สวนผึ้งนะครับดูธรรมชาติโอ้โหยังแบบ โอเคอยู่เลยนะครับสำหรับเส้นห้วยไผ่นะฮะอันนี้ ใครอยากมา สวนผึ้งก็แนะนำให้ลองมาเส้นนี้ค่อนข้างที่จะ สวยแล้วก็ถนนดีมากนะครับแต่ต้องถ้าเป็นรถใหญ่อะแบบ Bigbike นะโอเค ถ้าเป็นรถเล็กต้องระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีเราออกทริปเส้นเนี้ยรถกระบะรถไอ้พวกรถบรรทุกจะเยอะมากบางทีเราเปิดคันเร่งเนี่ย ต้องให้แซงเขาให้พ้นนะว่าบางทีถ้าเราแซงไม่พ้นมันก็อันตรายนะ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบท่องเที่ยวในเส้นทาง แบบนี้นะครับมันก็จะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ โอ้โหเช้านี้อากาศดีมากครับ รีบเลยนะครับวันนี้มากันหลายคนนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ดีลูก ไปเลยยัง ไปเลยปะ แล้วน้องรอดูนะวันนี้พักๆกันอีก step หนึ่งค่อยๆไหลกันมานะครับสำหรับเช้านี้ใช่ไหม จ้ะป่ากูพูดกับกล้อง ครับตอนนี้เราออกเดินทางจากชัดประหวายแล้วนะครับพอดีกล้องติดหมวก มันแบตหมดนะครับ <laughs> ลืมมันไปสำรองมาก็อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านหน้าไปก่อนนะสวนผึ้งนะครับเส้นทางตรงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องลมนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะก็ดูภาพเอาสวยๆนะครับ อ๋อเราใช่ไหมโอ้ยผมครับรู้จักกันแล้วเจอตัวจริงแล้ว
ใช่
เดี๋ยวจะแจกสติกเกอร์นะครับมาทุกคนครับผมจะแจกคนละหนึ่งอันนะตรงนี้ ให้หนึ่งอันครับผมครับครับ เอาอันนี้เอาพี่ ยังไอเมนได้แล้วไอเมนเอาอัน
ยังไม่ได้
เอายังไม่ได้ เอาสีดำเอาสีขาวหรือสีเหลืองครับไม่ได้ แต่เวลาลอกให้ลอกนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับลอกจากคำว่าเที่ยวนะครับอย่าลอกจากหัวหมวกกันน็อกนะครับมันจะขาดครับผม มีวิธีการใช้งานด้วย โอเคครับก็เอามา แบ่งปัน เดี๋ยวดูบรรยากาศเช้าวันนี้นะครับที่สวนผึ้งนะ เดี๋ยวรอแบตเตอรี่กล้องหลักเต็มก่อนนะครับวันนี้เราใช้กล้องนี่หกแป๊บเดียวก็วูบไปนิดหนึ่งแล้วนะครับสำหรับอันนี้ โอ้โห ภูเขาด้านหลังสวนผึ้งสวยเสมอ ดีงามพระราม 8ตอนนี้เวลา 7 โมง 6 โมง 54 นาทีแล้วนะครับโอเคป่ะเจอกันที่ในการเดินทางนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทริปชิลๆสบายๆนะเราไม่รีบนะครับก็ อากาศดีๆนะครับก็ออกทริปกันก็วันนี้ไปกันเรื่อยๆแวะพักบ่อยหน่อยนะครับเราไม่เน้นแบบ เหมือนที่ผ่านมานะบุกภูเขาเผากระท่อมตลอดเวลาบางที ร่างกายทรุดโทรมนะครับอันนี้เราก็ขอเป็นแบบขี่แบบวันพักผ่อนของแก๊ง biker บ้างนะครับ นี่นะ 7 โมงจะครึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้เราแวะปั๊มยืนคุยกันนะครับก็จริงๆก็เป็นสไตล์ของกลุ่มคนที่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นอยากจะขับเร็วนะเราอยากจะขับมาท่องเที่ยวบ้างก็แวะพักบ่อยหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็จากข้างหน้าเข้าสู่ตัวอำเภอสวนผึ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เมฆปกคลุมบนยอดเขาไหมสวยไหม อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เรามาตรงนี้เราก็มากันด้วยเวฟนะครับแล้วเราก็ลุยขึ้นเขาไปกับน้อง Nine Rider นะครับในวันนี้เรามากันแบบชิลๆกันบ้างนะ เที่ยวๆแบบมนุษย์มนาเขาทำกันอ้าวเดี๋ยวป้ายสวนผึ้งหายไปแล้วแต่ก่อนมันจะมีตรงนี้อยู่ โอ้โหรื้อใหม่หมดเลยนะครับ โอเคนี้ก็ต้อนรับสู่ตัวอำเภอสวนผึ้งอย่างเต็มตัวแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะวิ่งเลาะไปตามเส้นทางไปเรื่อยเดี๋ยวหาข้าวเช้ากินกันอีกไม่ต้องรีบวันนี้สเปนเวลา ให้เต็มที่อยู่กับมอเตอร์ไซค์ที่คุณรักและบรรยากาศสองข้างทางที่สวยซะดีกว่ากับการ ควดความเร็วสูงๆนะครับสมองอันนั้นต้องใช้ความคิดเยอะในการขับขี่แล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุด้วยนะอันนี้ก็เน้นแบบว่าไปชิวๆแล้วกันนะจ๊ะโอเคกับหมวกเที่ยวด้วยกันครับกับการเดินทางสู่ทิศตะวันตกสวนผึ้งบ้านเราครับผมเย้ นี่ก็แวะกินข้าวกันอยู่ตรงขยับออกมาจากจุดเมื่อกี้นิดเดียวนะครับมาอำเภอสวนผึ้ง <laughs> อันนี้ก็อุ้ยเอาเดียวพอพี่ได้ครับผม นี่มากินน้ำเต้าหู้นะครับอันนี้ปลากี่ตัวนะเนาะ6 ตัว 10 บาทนะ6 คู่ 10 บาทนะครับโอ้โหราคา
กินไม่หมดด้วย
ต่างจังหวัดอร่อยนะครับอันนี้ก็ ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวรอกิน กับข้าวอิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเดินทางว่า เป็นยังไงนะแต่วันนี้คิดว่าน่าจะ slow life ชิวๆนะครับ บรรยากาศราชบุรีนะครับตอนเช้านะครับวันอาทิตย์ นี่ป่ะมันไม่ได้ผมพูด เอาไว้กินข้าวเช้านะครับบรรยากาศนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทางขวาด้านหน้านะครับก็คือเป็นเส้นที่ผมเคยมาถ่าย จักรยานนะครับเป็นเส้นที่วิ่งแล้วโคตรธรรมชาติเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีวัดคริสต์อยู่ทางขวามือนะครับ ทางขวาหน้าด้านหน้านี้นะครับอันนี้พวกเราเชื่อมการคุยในวงนะครับด้วยการใช้ระบบบลูทูธบนหมวกกันน็อกแล้วก็ใช้Facebook ในการเชื่อมต่อเพื่อคุยกันนะครับทีนี้มันก็จะเหมือนตอนแรกๆเราคิดว่าเอ้ยเราก็จะแบบขับไปด้วยกันเราก็จะได้คุยกันนะแต่จริงๆแล้ว <laughs> บรรยากาศจะเหมือนเราเล่นPUBG ครับ <laughs> วุ่นวายไปหมด นะครับทุกคนพูดนะครับก็จะได้ยินออกมาในหูฟังเดี๋ยวผมจะลองบางช่วงนะครับเปิดให้เพื่อนๆฟังบรรยากาศว่าเฮ้ยเราขับรถท่องเที่ยวเหมือนแบบเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมานั่งฟังเสียงผมเสียงเดียวนะครับก็จะได้ยินเสียงของพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับในการเดินทางก็น่าจะสนุกขึ้นทำให้บรรยากาศในการเดินทางมันดูคลึกครื้นมากขึ้นนะครับคิดว่าน่าจะสนุกกว่าเดิมนะครับโอเคเกาะหมู่เที่ยวด้วยกันครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงเรียนสวนผึ้งวิทยานะครับจะเป็นเส้นทางเขียวตลอดทั้งทางวิ่งเลาะในเขาในสวนผึ้งคิดว่าเส้นนี้หลายๆคนก็ยังไม่ค่อยได้เห็นนะเพราะว่าเราจะวิ่งไปทางเส้นสวนผึ้งพวก ด้านในฝั่งนู้นที่จะไป สวิตบัลเล่ไป อันอาปาก้าอะไรฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าคราวนี้เราจะวิ่งตัดเข้าทางด้านนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะสวยมากและมี หมู่บ้านพักพิงชั่วคราวของกะเหรี่ยง UN ที่นี่ด้วยนะครับเป็นแบบเหมือนกับที่จังหวัดตากเลยที่ราชบุรีก็มีนะครับ1จุดนะครับที่นี่นะครับโอเคเกาะหมูเที่ยวด้วยกันครับกับบรรยากาศ2ข้างทางสวนผึ้งจ้าห้วยคุมนะครับ เรากำลังก็ผ่านจุดเดิมนะครับเป็นด่านตรวจนะครับตรงนี้คือช่องตะโกปิดทองนะครับตรงนี้ จะชันขึ้นเขาแบบนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ จะยกขึ้นไปอีก ก็จะมีด่านของตชด.อยู่ซ้ายมือนะฮะ เพราะจุดนี้นี่มีจุดเชื่อมต่อกับ ช่องทางไปพม่านะครับนี่ด่านตรวจจะอยู่ตรงซ้ายมือข้างหน้านี้นะครับ เป็นพี่ๆตำรวจนะฮะ หรือว่าทหารผมก็ไม่แน่ใจแล้ว <laughs> จุดตรวจความมั่นคงนะครับตอนนี้ก็จะ ช่วงนี้อย่างที่เขาบอกคือเขาก็จะปิดกั้นนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นโควิดด้วยนะครับแล้วก็ เป็นแบบคนแบบลักลอบเข้าเมืองมาเพราะตอนนี้จะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้เป็นเส้นเป็นช่องทางธรรมชาตินะเป็นแบบ ด่านเล็กๆนะเป็นแบบจริงๆก็ต้องอธิบายเพื่อนๆที่เพิ่งดูนะครับก็คือตรงโซนเนี้ยมันทะลุไปได้แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นพม่านะครับไม่ใช่เป็นชาวพม่าแต่เป็นชาวกะเหรี่ยงซะเยอะนะครับ ก็ทางพม่าก็ผลักดันพวกเขาเข้ามาอยู่บริเวณตรงขอบนี้นะครับแล้วก็ทางเราก็ ให้เข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นชาวกะเหรี่ยงก็ต้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมชอบเส้นตรงนี้ที่สุดเลยนะที่มันกำลังจะวิ่ง เลาะผ่าน ไร่อ้อยไปนะครับเป็นแบบถนนตัดกลางหุบเขาทั้งสองข้างนะครับสวยโคตรๆตรงนี้ บอกกงๆเลยทีเดียวนะครับใช้ได้ครับที่นี่สวยครับ เรามองไปนู่นหูไร่อ้อยทั้งแถบเลยนะน่ะ แล้วดูเราอยู่ตรงกลางครับสุดยอดครับวิวโคตรดีอ่ะ ตรงนี้มันเป็นแอ่งกระทะนะครับตรงนี้ สวยมากนะครับ ผมชอบเลย นี่ ไปแล้วนะครับฟอร์นี่เราเคยพาเพื่อนๆไปด่านพม่าด่านทวายนะครับด้านทางนี้แหละ แต่เส้นนี้ก็สามารถไปถึงเมืองกาญได้นะครับ ข้างหน้าก็เลี้ยวซ้ายนะครับเป็น เส้นเข้าไปทาง ชายแดนนะครับ อ๋อมีด่านตรวจด้วยครับตรงนี้ โอเคครับเดินทางกันต่อครับ โอ้ยจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะตรงนี้สวยมากครับ อันนี้เป็นช่วงลงเขานะครับถนนค่อนข้างจะบิดๆเบี้ยวๆ โอ้สุดยอดครับสวยสวยสวย อันนี้คือปลายทางของเราในจุดพักที่หนึ่งครับคือน้ำตก สาธิตนั่นแน่โอ้โหนะครับที่นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวรอน้องน็อปแป๊บหนึ่งนะครับน้องน็อปน่าจะ ต้องบอกเขาหน่อยเพราะว่าเจ้าน็อปนี่เขา หลงไปอยู่นะเดี๋ยวผมรอน้องเขาแป๊บหนึ่งนะครับ มีพี่ฟอร์ซ่าคันนี้จอดอยู่ด้วยนะครับ โอเค รอพี่เอาถ่ายรูปอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรารอน็อปตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวรอน็อปมานะ โอเคจ้ะ นี่ทางเข้าน้ำตกสาธิตก็เดี๋ยวเราเตรียมเข้าไปดูบรรยากาศขอให้มีน้ำบ้างเถอะนะครับช่วงนี้นะจะได้สวยๆเล่นน้ำกันนะครับ โอเคถ่ายรูปสวยๆสักรูปหนึ่งก่อนนะ เรามาสำรวจพื้นด้วยเช็คพื้นด้วยนะครับหมดแล้ว ตัวคุณเบาชิวๆสบายสบายนะจะไปเลยจะขึ้นแล้วเหรอครับ
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว ต้มมาม่ามีทำต้มมาม่ากินหรืออะไรกันเบาๆกลางป่า เป็นก็มีพระอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับตรงนู้นมันจะมีช่องเดินเข้ามาเนี่ยการร่วมทำบุญบางทีเราทำบุญที่นี่เนี่ยก็ถือซะว่าน้องงูไม่ขยับเลยนี่งูปลอมแบบมือไปจับพี่หยิบแปดออกแน่นอนพี่รอบนี้แล้วเดี๋ยวพี่ไปตีเลขอื่นต่อ
ใหญ่แต่มันไม่น่าใช่ต้นไม้หรอก
เป็นหินเป็นหินเป็นเหมือนเจดีย์คล้ายๆโอ้ยชื่อยาวมากเลย
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ใต้เหมือนกันนะ <laughs> ความรู้สนุกสนุกครับบน หมู่โต๊ะ
ไม่ได้โอ่งกินได้หรอก
อร่อย
Are you ready to go? How are you doing? How are you doing? What you know yourself? How are you doing? How are you doing? How are you doing? Let's sing it all together. How are you doing tonight?